ผิวพรรณดีๆ ใครก็อยากมีไว้เป็นเจ้าของ ถ้ามีสารสกัดสมุนไพรธรรมชาติที่มาทำให้ตอบโจทย์นี้ให้เรามีผิวพรรณที่ดีและก็ปลอดภัย คุณอาจจะไม่สนใจหน้า แต่สินค้านี้ น่าสนใจไหมครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมขอแนะนำผลิตภัณฑ์ vaiviva ผลิตภัณฑ์ที่นำสารสกัดสมุนไพรธรรมชาติ ที่จะมาทำคุณค่านี้ทำให้คุณผิวพรรณเปล่งปลั่งนะครับ จากสารสกัดส้มสีแดงหรือส้มสีเลือดนะครับ ที่ตัวนี้จะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังเลยจริงๆ ขณะเดียวกันวิตามินซีที่มีเยอะมากในสารสกัดตัวนี้ ก็เลยไปยับยั้งการเพิ่มเม็ดสีเมลานินนะครับ ขณะเดียวกันมันก็ล้างพิษทำให้ผิวพรรณกระจ่างใสเนียนเสมอไม่กระดำกระด่าง และก็ชะลอการเหี่ยวย่นด้วย ตัวนี้นอกเหนือจากส้มสีแดงแล้วเนี่ยนะครับกลูตาไทโอนอย่าเพิ่งตกใจนะครับว่ากลูตาไทโอนนี่มันเป็นอันตราย มันไม่เป็นอันตรายเลยนะฮะ มันเป็นสารที่ร่างกายของเราไม่ว่าจะเป็นตับไตม้ามปอดเนี่ยผลิตของมันออกมาเองอยู่แล้ว ซึ่งถ้าผลิตออกมาเยอะมันก็จะเป็นต้านมะเร็งอะครับ ดังนั้นการที่ทานเข้าไปเพิ่มเนี่ยมันจะไปช่วยเสริมทำให้เซลล์ของเรานี้แข็งแรงมากขึ้นทำให้ดีท็อกขับพิษออกจากตับ ขณะเดียวกันคนผู้ชายที่เป็นหมันนะครับที่อเมริกาเนี่ยเขาก็มีการทดลองเอาไปช่วยแก้โรคมะเร็ง หรือว่าผู้ชายที่อยู่ในภาวะที่เป็นหมันโรคหัวใจอะไรต่างๆ ตรงนี้มันไปเสริมระบบภูมิคุ้มกัน และก็มันมีผลข้างเคียงก็คือทำให้ผิวพรรณผ่องใส ตัวนี้นะครับคือกลูตาไทโอนและตัว L-cysteine เนี่ยมันเป็นตัวที่สร้างกลูตาตัวนี้มีความโดดเด่นนอกจากขจัดพิษออกจากตับแล้วนะฮะเขายังไปทำให้บางทีเรากินยาพาราเซตามอลเกินขนาดหรือว่าเราทานแอลกอฮอล์หรือก็ควันบุหรี่อะไรต่างๆ พวกนี้มันไปทำลายตับและสมองนะฮะตัว L-cysteine เนี่ยจะไปช่วยทำให้เซลล์สมองและก็ตับเนี่ยแข็งแรงและก็ต้านพวกนี้ได้ด้วย นอกเหนือจากนั้นยังทำให้ใบหน้าขาวสว่างใส ผิวอ่อนกว่าวัยนวลเนียน คุณค่าขนาดนี้ควรมีไว้ติดบ้านนะครับ เพราะตัวนี้ผ่านมาตรฐานอย.และผลิตจากโรงงานมาตรฐาน GMP ดังนั้นของดีๆ เราต้องมี ไว้คู่กายคุณจะตื่นขึ้นมาแล้วมีความนอกเหนือจาก หลับง่ายระบายคล่องผิวพรรณผ่องใสเป็นธรรมชาติ น้ำหนักคุณก็จะได้รับการควบคุมและก็เผาผลาญได้อย่างดีเลย All in one เม็ดเดียว 1 ครั้งก่อนนอน น้ำ2แก้ว แค่นี้คุณก็จะมีความสบายๆ inbox โทรหรือทักเข้ามาได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ